เพลินฮาริกอนไปอีกหนึ่งตัวที่ ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยเล่นพ่ายแพ้อะไรขนาดนี้มาก่อน อันนี้ขนาดเล่นแบบ4คนนะครับผม มันแบบ คือต้องเข้าใจนะว่า skill ของมันskill ไถของมันเนี่ย มันเป็นระยะประชิดนะ ถ้าจะเล่นแบบสายควงปืน buff ก็ มันก็ระยะประชิดเหมือนกันนะ ซึ่งตัวระยะประชิดถ้าไม่มี อย่างอื่นมาเสริมอย่างเช่นดูดเลือดอะไรพวกนี้นะ ก็ซวยนะ และอันนี้ใครเอาห้องอันนี้มาไม่รู้นะ ไอห้องทนทานนี่มานะ ซึ่ง คนที่เอามาก็คือผมนั่นแหละนะ <laughs> ซึ่งเฮ้ยถ้ามันได้ก็คือผมชิลเลยนะ ผมจะได้ไอ้ skill ไอ้แต่น่ะ item rank S น่ะ เรียบร้อยผมตายเดี๋ยวผมจะกดชุบแล้วกันนะ เพราะเพื่อนเหลือคนเดียวแล้วน่าจะชุบไม่ไหว ไหวอยู่มั้ง เฮ้ยผมเล่นตายมาหลายรอบแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย จนแบบหงุดหงิดอะเข้าใจว่าเข้าขั้นแบบหงุดหงิดแล้วอะก็หงุดหงิดถึงขั้นแบบเรียกพรรคพวกมาเลยแบบ โอ้ดูสภาพเลย อะไรมาไหววะเนี่ย โอ้เลือดอย่างปริมเลยอ่ะเรียบร้อย วูบเลยนะ วูบ4คนเลยนะ อย่างชอบเลยว่ะ รอบนี้มาแค่2คนนะ คือเล่นสายอัญเชิญด้วยนะ แบบอัญเชิญฐานองครักษ์อะไรเนี่ย แล้วผมก็ลดระดับความยากลงมาหน่อยนึงนะ แบบไม่ได้ลดหน่อยนึงเลย ผมเอากลหน2ออกนะ เดี๋ยวมันจะยากไปนะก็คืออันนี้คือแบบโหมดภาพลวงตาล้วนๆเลยนะ ถ้าเล่นไม่ผ่านไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ผมวูบแล้วว่ะ เหลือแต่แจ็คแล้วนะ เฮ้ย เอาจริงดิ มันไม่ได้ใส่กลหน2เลยนะ แบบภาพลวงตาเฉยๆนะ นี่คือแบบ คือวูบแล้ววูบเลยนะ ชุบไม่ได้แล้วนะ รอบเนี้ย คือชุบมาเยอะเกินละ โอ้โห ดูสภาพ ดูสภาพ ไหนใจวัวนี่อีกอะ โอเคเลยนะฮะ แจ็คยืน AFK นะ โอเค ยังมาอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ เฮ้ย อย่ายืนนิ่งเดี๋ยวเฮ้ย อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห ผมว่าผมต้องเล่นคนเดียวแล้วล่ะ เฮ้ย ผมจัดเซตสายทรัพยากรมาเลยนะ คือแบบกะมารวยเลยอะแต่ มันจะยากตรงที่ว่าผมเอาทดสอบไอ้ห้องอันนี้มานะ แบบมอนทนทานเนี่ย โอ้โห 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 ดูมันซัดผมดิ อ่ะ ผมมีชุบอยู่ คือถ้าตายอีกรอบนึงก็ ยาวเลยแหละแบบ ผม โอ้โห ผมเอาของมาแล้วเนี่ย ผมเอาของมาเยอะมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ แค่ค้างคาวโง่ๆนะ ผมจะสู้มันไม่ได้เลยจริงเหรอ อันนี้ขนาดผมใส่พลังอสูร 50% แล้วเนี่ย มันรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยไหวแล้วอ่ะ มันแบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย บูบล่ะ เฮ้ยรอบนี้ผมมาดีมากเลยนะเว้ยแบบ จัดจ้านแบบจัดๆเลยนะ แต่จริงๆผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าพรวิญญาณผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็ผมจะแนะนำขึ้นเซตไว้ตรงหน้าจอนะ <laughs> เอาไปลองเล่นกันได้นะมันเล่นได้นะถ้าอัพแบบสุดอะกับมีดูดเลือดนะอันนี้ผมไม่มีดูดเลือดผมเลยเอาไอเทมฟื้นฟูมาชดเชยเอานะ ซึ่ง โอ้โห ไม่รู้จะไหวป่ะเนี่ยเรียบร้อยวูบจ้า